เพื่อนๆเรามาต่อกันที่เมืองไวน์อีกที่นะคะ อันนั้นคือองุ่นนะคะ องุ่นทั้งหมดเลยนะคะ องุ่น
It's called Castello di Amorosa.
ก็คือเราจะมาเข้าไปดูตึกด้านในกันนะคะ ตึกอันนี้ก็คือเขานำคนจากอิตาลีมาสร้างโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ คนเยอะมากๆ รถแบบสุดลูกหูลูกตา อันนี้วันจันทร์ right Kitty? Today is Monday, Tuesday. Today is Tuesday. แต่คนเยอะมากๆ องุ่นเขาออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ องุ่นเขาออกแล้ว
Show the castle.
นะคะ ให้ดูตึก เดี๋ยวพิมพ์ไปดูองุ่นใกล้ๆก่อน นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ว่าเป็นพวงๆเลยนะคะ นี่ค่ะองุ่นเขาออกแล้วนะคะ อันนี้คือเขาปลูกเอาไว้ทำไวน์เพียบเลย ตัวใหญ่ก็มี หู cutie, some big but all green นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันนะคะ สวยงามนะคะ สุดลูกหูลูกตา จริงๆเลยค่ะ ถือว่าโชคดีที่วันนี้มาเที่ยว ได้เห็นอะไรที่ตัวเองไม่เคยเห็น พาเพื่อนๆมาเที่ยวก็เหมือนเราไปเที่ยวด้วยกัน <laughs> สวยมากๆนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันใกล้ๆที่ตึกนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆของเขา
Let me take a picture of you.
อยากบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เห็นองุ่นลูกเล็กเด็กแดง <laughs> I say very excited to see all grape here.
Yeah. Okay.
ดูนะคะเพื่อนๆแบบโอ้โหดก ดกมากๆ ดกจริงๆนะคะ
I think they said this is for Cabernet Sauvignon, that type of wine.
อือ หือ อาคารนี้นะคะ มันจะเป็นเห็นแฟนบอกว่าเขาเป็นตึกที่คือที่อเมริกามันจะมีรายการหาคู่นะคะ ที่ดังมาก Bachelor Bachelorette นะคะ ซึ่งเขาจะมาถ่ายกันทำกันที่นี่นะคะ คือสวยงามมากๆ แต่วันนี้จะไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ดูดีมากๆเลย อันนี้อะไรคิดว่า what is this? This is for bird or what? อ๋อ อันนั้นอ่ะเขามีคิดว่า that they call
I'm not sure.
อันนั้น อันนั้นเป็ดไก่เขามีเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่แต่
Oh, what is that?
what is that?
Are they beehives? Oh, those are animals. Those are goats, it looks like.
อ๋อ
Goats. You want to go take a look?
Yeah. Wow, this is a cool cat. ให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างนอกของตัวตึกนะคะ เขาก็จะเลี้ยงสัตว์ อันนี้ไม่ใช่แพะนะ ไม่ใช่แพะ มันมีสามตัว ตัวนี้ก็มีสี่ตัวห้าตัวนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากๆ ดอกไม้ใบหญ้าสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆบอกเลย แฟนบอกว่าห้องห้องหนึ่งหนึ่งที่ทำที่ตึกนี้นะคะ ประมาณ40 ล้านบาทที่ไทย คือเขาจะมีคนมา คนที่เข้าไปดูตึกนั้นนะคะ ประมาณ25เหรียญต่อคนนะคะ คิดดูว่าวันหนึ่งหนึ่งจะได้เยอะขนาดไหน คือคนมาเยอะมากๆ นี่วันอังคารคนยังเยอะขนาดนี้ What's over there?
You can see that the castle continues.
อ๋อ
And this is kind of where the fermentation tanks are. You can see like we saw in the other one.
อ๋อ
And you can see grapes behind the castle as well.
แต่ อ๋อ
It's their grapes.
อันนั้นคือเขาเก็บไวน์ right คือที่แต่ they keep wine
Yeah, that's the fermentation process where they keep all the wine in there.
อืม
I don't know how long it takes.
ด้านหลังตรงนั้นก็จะเป็นไร่องุ่นกันนะคะ อันนี้คือเป็นตึกที่เขาสร้าง เป็นตึกทรงแนวอิตาลีนะคะ สวยงามมากๆ บรรยากาศค่ะ